Chef on Train
วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะ มีคนไม่ได้ไปต่อกับเราแน่นอน
เหมือนมันคือการเล่นเกมอะพี่
อยากชนะอย่างเดียวครับ ความกระหายสุด
ถ้าพร้อมแล้วลงมือได้เลยค่ะ
เอาสู้ๆทุกคน
ลวกเส้นเจียวกระเทียมลวนหมูสับ ค่อยๆใจเย็น
พี่หนูลนนะเนี่ย
รู้สึกกดดันมากเลยพี่ เราไปยืนปากเหวมาแล้วพี่เนาะ ก็ค่อนข้างมีความกดดันและก็กังวลค่อนข้างสูงครับ
พื้นที่มันมีความแคบทำให้เวลาการทำมันมีระยะเวลาที่มากขึ้น
วันนี้ไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้เลย ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำค่ะ
ทุกคนเครียดไหมคะ
ไม่เครียดแม่แต่อย่าทำครัวโลก็พอข้างหลังรกมาก
หนูไม่ได้ทำ
ไม่เคยใช้ครัวร่วมกับคนอื่นหรอครับ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย
Chef on Train สิบ พฤศจิกายนนี้บ่ายโมงทาง TrueID และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Chef on Train